แม่พระธรณีในแผ่นปฐพีอันกว้างใหญ่ไพศาลภูมิเทวดาอากาศเทวดา รุกขเทวดาจงมาเป็นสักขีและร่วมอนุโมทนาด้วยทานการกุศลที่คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพ่อแม่และญาติพี่น้องญาติโยมที่มาเป็นบริวารได้ถวายสังฆทานให้แก่ พระภิกษุสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เด็กหญิงจารุณีเชื้อคำพดในวันนี้จงติดสอยห้อยตามไปทุกภพทุกชาติจะไปเกิดในภพภูมิใดก็ตามอย่าได้ระกำลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพจะได้กระตกบกพร่องขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญา รูปร่างอัปลักษณ์ไม่สวยสดงดงามขอจะได้เกิดจะได้มีใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพ่อแม่และตายาย
ขออย่าได้เกิดอย่าได้มีกับตัวข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า
และญาติโยมที่มาเป็นบริวารในภพภูมิถึงนั้นแม้ในปัจจุบันทุกวันนี้จะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด
ด้วยเถิด
สิ่งเหล่านั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วเมื่อสิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จขอให้มีอายุอายุก็มีอายุยืนยาววนะเขามีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะเขามีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญพละก็มีพลังกายพลังใจมีสุขภาพแข็งแรงสู้กับกิจการงานต่อไป ปฏิภาณก็มีปฏิภาณไหวพริบความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมธนสารสมบัติก็มีโภคทรัพย์มากมายเหลือกินเหลือใช้ทุกคนทุกท่านด้วยเทินเจริญด้วยบุญ
สาธุ สาธ
ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
ุ กุศล
อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิสันตุ
ของข้าพเจ้า ขอตั้งข้าบริวารทั้งหลายเหล่านี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขออุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับ
สัพเพปุเรนตุสังกัปปัง จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส
เด็กหญิงจารุณีเสือคำมด
ยะถา ติโยวิวันจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโก อภิวานทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌยากุณุตลาอาจารย์
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำต่อนี้ขอข้าพเจ้าในปัจจุบันขออุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับ
ปเตยตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตัง
คุณพ่อบุญทันเชื้อคำมดและ
ทิจาพรหมมาลาจาอินทาจตุโลกปาราจาเทวตา
และนางจารุณีเสือคำมดและ คุณลุงวิสุทธิ์ตาและขออุทิศผลให้กับ
มานุสาจามาสัตตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทัง
นายชัยบุญทันแสงเรืองและเด็กหญิงแก้วแสงเรืองและ
ทิปังปะเพทโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุเทเสนะจัง
ญาติยาญาติมิตรสหายพร้อมทั้งข้าทาสบริวารทั้งหลาย ทานด้วยจิต
สุระเพเจวาตันหุปาทานาเสทนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานโตมะมัง
สุขให้สวัสดิ์ ที่
ตุสัพพทาเยวายถาชโตภเวภเวอุสุจิตังสติปัญญา
และเหล่าเทวดา
วิริยมหินามาลาลาพันตุโนกสังกตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโนนาโท
เจ้าที่
วารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมมัน
ที่ และปู่ย่าตายายและดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณ
โกตมานุภาเวนะมาโรกัสสังละพันตุมัง
บริเวณนี้ก็จงมารับบุญเด้อ
อายุโทภลโททีโลวันนะโทปฏิภาณโท
ถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สทาตาเมธาวีสุขังโสอธิกา
เมื่อได้รับบุญแล้วก็ขอให้มาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเมื่อ
ตติอายุงทัตวาพลังวันนัง ขันจะปฏิภาณโททีคายุยัสวะโหติยะ
ได้รับบุญกุศลแล้วก็อย่าได้
กยัตถุปปัสสติติ
จองเวรจองกรรมกันเลยขอให้เป็นมิตร
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
ขอให้มาช่วยเหลือเกื้อหนุน ขอให้มาค้ำจุน
พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าให้อยู่ดีมีสุขขอให้เจริญรุ่งเรือง
ตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ด้วยเถิดสาธุสาธุ
ตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา พสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สุจยมังคาเรอปลาจิตปันลังเกสีเสวัฏวิโภคะเล เกสาปพุทธานังอากาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุขโตสุโขโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมัง
ขอให้มี โรคภัยไข้เจ็บสัพพทุกข์สัพพโศก
ขีนังปะทาขีนัง
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไรก็
กัมมังปริทิเตปะทักขินาปะทัก
เห็นเวรกรรมก็ขอให้หมดไป
ขินานิกัตตวัตนรพันตัตเถ
ในวันนี้ด้วย
ปะทักขิเน
ไปไหมข้างเขาฮุดมันรถรถไปสิ
ทุกข์
เป็นอะไรล่ะโดนน้ำมนต์ละเย็นจ้อยจ้อยบ่ ฮะเย็นจ้อยจ้อยบ่รู้บ่โอ้ย รถทุกคันนะคะก็จะรดน้ำมนต์นะคะ ไม่ว่าจะ เอามาประกอบ ภายในงานนะคะ ก็เอามารดน้ำมนต์นะคะ เอ้ยเอ้ยข้อหูปกๆแน่ท่านนะ โอ้ อันนี้คือ แล้วว่าเราฟันไว้อยู่อัน กระป๋องหนึงเฮาเทโฮมเดียว ซอยหยาเนาะ
อืมอย่ามันเหลืองคักกระดอมันได้ช่วยได้ช่วยสิ
อ๋อ
ที่เพื่อโฮมเดียวที่กันคูณนี่บ่
ที่เทแกงคูนเออเราเราฟันไว้
นั่นเอ็ดพอบ่มี
จ้านี่ละอันกำลังแต่งไปนี่ละแล้วไป
อืมอืม
อันปลดปล่อยดวงวิญญาณพร้อมไป
เออเออ
อัน เอิญวิญญาณอันน้องข้าวหอมมาพร้อมนะ
อืม
เสร็จแล้วก็จะร่วมรับประทานอาหารนะคะ
เออก็ได้ได้อีกแนวหนึ่ง มหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่นครอยู่ธาตุพนม แต่ว่าเพิ่นไปปฏิบัติธรรมบ่เดี๋ยวนี้อยู่ ทาง อำเภอเอาว่างามไม่ได้ก็มีเป็นเพอเฮาก็
นี่นะคะก็จะแต่งคำหมากคำพูนะคะ
ได้เท่าเลิกก็เอาครูบาอาจารย์เฮาแถวเฮานี่มันหลายอยู่เฮากับนิมนต์มา
แต่งคำหมากคำพู ใส่ ห่อนะคะใส่ห่อ
เออ
ห่อผ้าขาวห่อซักอนิจจานะคะ
แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่มีแต่ปลามีแต่ดินเด้อนะมาเพิ่นบอกเขาเนี่ยเด้ออันไวยากรณ์เด้อ
ยังขาด เกาะยาเออกินข้าวบ่อีลาบ่ อืม กินข้าวบ่รู้ว่า มากินข้าว อยากไปอยากไปกับป้า ไว้นางหนาวบ่ลูกฮะหนาวบ่ โอ้ย อันนี้ทำกอกยานะคะอากาศหนาวนะคะก็เลย ต้องผิงไฟตลอดเลยนะคะ นี่นะคะน้องที่ จมน้ำด้วยกันนะคะ ก็จะไปนะคะทำพิธีสูตรขวัญด้วยนะคะ วันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ